แปดหมื่นสาม ได้ปะวะ ใครที่สนใจ ไอ ดี เกมต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ นี่เลยครับ แอดมินฟินนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับ วันนี้ครับกิจกรรม EBS The Next Level ครับทุกคน คือเอาจริงๆแล้วนะเว้ย มึงควรจะแบบหมดได้แล้ว แต่ไม่เป็นไรยังไม่หมด กูก็เติมไปตลอด มาครับ ไอ ดี หลักผมเองครับ ที่เพิ่งพังทีมไปนะครับ มาครับทุกคน คือซึ่งวันนี้ผมขอจัดไปเลยคือ เอาสัก เจ็ดพัน ก่อนแล้วกันนะ ขำๆน้อง เอา เอา เอาไป เจ็ดพัน แบบลองเชิงก่อนอะไรเงี้ย เกิดมันคุ้มค่อยมาจัดเพิ่ม มาครับทุกคน เจ็ดพัน ไปก่อนขำๆ เอา เอ็ม โอ โอ จี เราจะเอา เอ็ม โอ จี บวกแปด เอ้ย บวกเจ็ด เออ เอาจริงๆนะ ผมก็งงนะ ว่า เอ็ม โอ จี อ่ะ ทำไมมึงไม่แบบ ไม่บวกแปดสักทีอ่ะ แม่งบวกเจ็ดอ่ะ เข้าใจปะ ยึดกระเบื้อง มา ไป ผมขอรับไปก่อน ไม่เป็นไรนะ เรามีลุ้นบวกแปดอันนี้ ถ้าเกิดเราดวงดีก็อาจจะได้แบบปีฮอตดีๆมาอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่ผมแลกเหรียญไปละ เจ็ดพัน บาท ไอ้เชี่ยเอ้ย เจ็ดพัน บาทผมบอกเลยนะกะหรี่ตัวท็อปครับทุกคน ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมขอจัดทั้งสองรูปแบบไปเลยละกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอจัดทั้งสองแบบนะ ยี่สิบ จัดไป โอ้โห ตั๋วไม่มาเลย ดาวมันต้องดาวใช่ไหม อุ้ยบวกห้า ผมขอสลับผัดไปนะ เพื่อให้ทุกคนแบบได้ลอง คือ คือไม่ต้องห่วงว่าผมจะคุ้มไม่คุ้มอ่ะ ผมจะลองให้ดูแล้วกันว่าสองแบบแต่ละแบบแม่งแตกต่างกัน เดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะไม่มาจริงเหรอดาวอ่ะ ไอสัตว์ กลัวเหอะ เดี๋ยวนะ พันหนึ่งดาว โอ้ ดาวมาสอง โอเค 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 พันหนึ่งกว่าดาวจะมาครับ มาทุกคน ได้มาสองตั๋วแล้ว ได้มาสองดาวแล้ว โหเฮียมันจะได้ไหมนะ ผมอยากได้อันเนี้ย เอ้ย ผมอยากได้สองอันเนี้ย อันนี้ไม่เอา อันนี้กาก นะครับ ไป ยี่สิบแล้วกัน อุ้ยได้สอง ได้อีกกล่อง ผมกดสี่เลย เอ้ย ผม ผมขอมาซัดทีเดียวดีกว่า นะครับ เฮ้ย เหมือนสองจะได้ดาว โอ้หนึ่งนี่ไม่ได้เลยเฮียตบดาวหลุดเลย โอ้โห ทุกคนต้องสองแล้วว่ะ ต้องสองแล้วว่ะ คือใจผมอยากกดหนึ่งร้อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดกูกดหนึ่งร้อยอ่ะ คลิปจบเร็วแน่นอน <laughs> ตอนเนี้ย เพราะเราเติมแค่ เจ็ดพัน ไง เราไม่ได้เติมแบบ ห้าหกพัน ไง ทุกคน เข้าใจปะ ไป โอเค มาอีกหนึ่ง เดี๋ยวผมกดเศษให้หมดกัน คือมันต้องไปไปหมุนก่อนปะวะ หรือไม่ต้อง โอเค มาอีกหนึ่งดาว แต่ว่าพวกบวกแปดหรือว่าอันเนี้ยบวกแปดเก้าสิบหกอ่ะ มาหน่อยได้ไหมสามดาว สามดาว สามดาวก็ยังไม่พอ อุ้ยตอนนี้ดาวรัวครับทุกคน ดาวรัว ดาวรัว โอเค โอเค ดาวรัว ดาวรัว โอเค ดาวรัว ดาวขอทุกคน ดาวขอ ดาวขอนะคะ เอาไปอีกสอง อุ้ยดาวสามสิบ อันนี้กาก ไปอีกหนึ่ง อุ้ยดาวรัวอย่างนี้น่ารักนะ อย่างนี้น่ารัก อย่างนี้คุยกันได้ โอ้ยบวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกเจ็ด เหลือสามพันกว่าบาท เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว เจ็ดพันบาท ผมมาเกินครึ่งทางละ มาครึ่งทางแล้ว เออ มาอีกหนึ่ง เออ มาอีกหนึ่ง เออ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 เดี๋ยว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 เกินเกินไปเกินไป เกินไปเกินไปเกินไปกูเกินไปกูเกินไปโอ้โหกูจะหมดตูดขออนุญาตไม่กดร้อยแล้วกันนะครั้งนี้เพราะมันเติมน้อยไปครับโอเค โอเค อุ้ยสิบเก้าตั๋วเจ้ยสิบเก้าตั๋วคนอื่นผมอยากรู้ว่าเนี่ยพวกเนี้ยสามสิบตั๋วเขาเติมกันเท่าไหร่ หน้าหมื่นห้าป่ะหรือว่าเกินไม่เป็นไรจัดไปจัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือพันเดียวแล้วไม่มาเลยเหรอ ไม่มาเลยเหรอเออมาหน่อยยี่สิบตั๋ว อีกตั๋วนึง ขอยี่สิบสองได้ไหม โอ้โหจบแล้วทุกคนเหลือยี่สิบสุดท้ายครับทุกคนยี่สิบสุดท้ายแล้วครับ ไปโอ้โห ได้แค่ยี่สิบตั๋วว่ะ เจ็ดพัน บาท เจ็ดพัน บาทยี่สิบตั๋วก็อยู่อันดับสี่อุ้ยขึ้นเร็วนะ ขึ้นเร็วนะผมขึ้นมาอันดับสี่นะทุกคนอันดับกรีนะอันดับกรีมาทุกคนเดี๋ยวผมลองดูดิเอ้ยมากลางมาใบกลาง กูกูว่าใบซ้ายไงก็ออก ไม่ออกให้ตีนถีบหน้าเลยใบซ้ายอ่ะเห็นปะไงก็ออกครับใบซ้ายเนี่ย อ่ะเห็นปะ ยังไงมึงก็ออกไอสัตว์มึงให้กูรับด้วยแซงมึงจะมาขวารัวๆเลยอย่างนี้ไม่ตลกนะ เนี่ยเห็นปะเห็นปะผมบอกแล้วมามาอย่างนี้ตลอด
จะไม่ขึ้นไวได้ไงคนมันเติมน้อยแล้วรู้ว่ามันไม่คุ้มแต่มีไอโง่ตัวนึงเติมไปเยอะคนอื่นไหวตัวทัน
จะไม่ขึ้นไว้ได้ไง เรียบร้อยนั่นคือกูอ่ะซ้ายมาหน่อยโอ้โหเหี้ยขวารัวอย่างนี้ไม่ตลกนะเว้ย เฮ้ย ขวารัวอย่างนี้ไม่ตลกนะสองใบแล้วนะ เออใบกลางมาเลยโอเค icon มาหนึ่งกูไม่ดอง icon ใหม่เหี้ยทั้งนั้นแหละเสียเวลาตอนนี้ ไปโอเคโอเคมาอยู่มาอยู่มาอยู่ มาอยู่ครับอีกสองใบโอ้ไม่ได้ละสองใบไม่ได้ละทุกคนจบแล้วโอเคได้นี้สองใบอันนี้หนึ่งใบนี้หนึ่งใบก็ไม่แย่ครับไม่แย่ทุกคน โอเคหมดละทุกคนครับก็ ประมาณนี้ละกันครับทุกคน เดี๋ยวเราลองดูกันในเกมแล้วกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับไปดูในเกมครับผมไป โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมรับของไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมขอนับเงิน M เก่าไปก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเติมไปเนี่ยจะได้เงิน M เท่าไหร่ หมื่นสามอ่ะทุกคน หมื่นสามตอนผมไม่ถือว่าเยอะเลยนะถือว่าน้อยครับแค่หมื่นสามนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราก็มาลุ้นการ์ดกันว่า มันจะได้ของดีๆบ้างไหมอ่ะผมไปที่บวกเจ็ดก่อนเลยเผื่อจะได้บวกเจ็ดกับเขานะครับไปบวกเจ็ด ลุย โอ้โห เฮียเดินอย่างนี้เลยเหรอ มึงเดินอย่างนี้เลยเหรอ กูถามจริง โอ้โห ผมจะรวยแล้วได้ตัวละ สี่ เอ็ม บวกหก อี บี เอส มา บวกหก เอ็ม ซี ก็ได้อ่ะดีๆหน่อยเอา วี ที อาร์ ว่ะ โอ้ ฝรั่งเศส เอส ที ฝรั่งเศส ใครวะเนี่ย มึงคือใครวะเนี่ย กูจะหลุด กูถามจริง มาเก้าสิบหกบวกห้ามา ขอสักพันสองพัน M หน่อยได้ไหม พันสองพัน M เออ EBS บวกห้ามาได้ไหม แต่ EBS ราคาน่าจะตกเยอะครับทุกคน บวก เอส ที เหรอ โอ้โห แดนนี่เวลบีอูดยี่อ่ะร้อย M กระเบื้อง ถามจริงเหอะ มึงแจกอย่างนี้เหรอเนี่ย แจกให้กูอย่างนี้เลยเหรอ บวกหกไหม โอ้ แอล เอช บวกหกก็ถูกอ่ะ ดักยักษ์เดน บวกสี่ จัดไปสองใบบวกเจ็ด เอาหน่อย ยัดกระเบื้อง ทำไมมันกากได้เพียงนี้เนี่ย M อ๋อยี่สิบ U เหรอ ถ้าเกิดบวกเจ็ดโอเคเลยอ่ะ บวกเจ็ดโอเคเลยอ่ะ เออแปดทำไมมันถูกจังวะ อีกตัวหนึ่งห้าล้าน เชี่ย กูถามจริงเหอะ การ์ดอะไรได้กากอย่างนี้แล้วเหรอวะ พวกการ์ดบวกเจ็ดอ่ะทำไมมันได้แต่ตัวกากๆวะเนี่ย คือมันไม่มีตัวดีๆมาเลยจริงๆเหรอเนี่ย แอล เอช ถ้าเกิดบวกเจ็ดก็โอเค อาเจน น่าจะเฮียละ <laughs> ถามจริงเหอะ <laughs> กูถามจริงเหอะ เจ็ดพันบาท มันจริงเหรอครับทุกคน อันนี้มันจริงใช่ไหมครับ ที่เราเจอกันอยู่ ยึดกระเบื้อง โอเค เฮ้ย เอาหน่อย เอาหน่อย ขอตัวแพงๆมาสักตัวหนึ่งได้ไปเอาตังค์ไปเสริมทีม เฮ้ย อังกฤษด้วยเจอราด โอเค โอ้โห
เอ็กซ์
แต่ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร เราไปลุ้น เดี๋ยวมันมีบวกแปดอะไรพวกนี้ให้ลุ้น ถ้าเกิดการนั้นแม่งมาดีทุกอย่างคือจบเข้าใจปะเนสต้าปะโอเค เนสต้า โอเค เนสต้าหกร้อย M ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวผมขอไปที่พวกมี draft อีกไหมพวก draft เอาไป draft สามเอ้ย draft เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะได้กาก stat ร้อยอะ stat ร้อยแม่งเหมือนล็อกไว้ร้อยเลยอะร้อยหนึ่งได้มาก็บุญแล้วอะนะครับร้อยหนึ่งได้มาคือคือคือโอ้โหเซเซเก้ไปเลยร้อยสองส่วนใหญ่ก็มีแต่ร้อยอะเมื่อกี้นะครับร้อยสี่อะร้อยสี่ก็ไม่ได้ร้อยห้าหรอกแม่งให้กูเราร้อยสี่อะ <laughs> ถามจริง บัลลักวะแกบัลลักบัลลักก็เอาไปเอาไปขาย กี่ร้อยเนี่ยพัน M โอเค เดี๋ยวต่อไปเนี้ยคงราคาตกอีกอะครับทุกคน เพราะว่าราคา EBS แม่งก็น่าจะตกขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการแจกขนาดนี้ อ่ะ ไปครับ ไม่กล้าพูดว่าโอเคเลย เพราะแม่งไม่โอเคจริงๆตอนเนี้ย <laughs> เออ ใครวะเนี่ย หนวดเฟิร์มเลย ซี เอฟ เชสฟาบิกาสแปดร้อยล้าน ไป อ่า เฮ้ย โก โอ้โห เดนมาร์กยักษ์เดน ไปเลยสามใบให้แม่งจบไป ตอเลสมาสักตัวหนึ่งได้ไหมปลอบประโลมกูหน่อย ปลอบประโลมจิตใจผมหน่อย โอ้โห ไม่ใช่ละ สเปน ซี บี มารามอสเหรอ เซจิโอ รามอสพันสามครับทุกคน ปากบอกโอเคแต่จิตใจกูแทบเซตอนนี้ นะครับคุ้มๆกันไปครับการีน่า คุ้มๆกันไป ดาบเจ็ดสิบทุกคนไม่ต้องคัดหรอก ถ้าเกิดดวงดีมันคงได้กุลิตได้ตอเลสได้อองลีนะครับแต่ถ้าเกิดดวงเหี้ยแบบเนี้ย ได้ขี้ไปแล้วครับทุกคน เอาหน่อยเฮ้ย ฝรั่งเศสเหรอ ซี เอ็ม ซีดานปะ ชีนาดินซีซูหกเฮ้ย เฮ้ย ไออันนี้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  เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ได้อยู่นี้ได้อยู่นี้ได้อยู่ครับนี้ได้อยู่ เออได้แบบนี้มาเนี่ยให้มันประโลมหัวใจหน่อยหกเจ็ดหมื่น เอ็ม อย่างเงี้ยให้มันปลอบประโลมหน่อยเออ อ่าเดี๋ยวผมเอาไปใช้ผมอยากได้ซีดานอยู่พอดีเลยอยากใช้อยากใช้ นะครับตอนนี้อยากได้ตอเลสอะตอเลสก็อยากเอามาใช้ นะครับตอเลสอยากเอามาใช้ นะเว้ย
คิดถูกแล้วที่มันเติม
คิดถูกแล้วที่มันเติมพอกูได้หกหมื่น เอ็ม วิทบอกคิดถูกเลยนะที่เติมและมีตัวอื่นด้วยวิทมี icon ให้ลุ้นด้วยจัดไปตอเลส จัดไปตอเลสตอแหล ไม่ได้ละใครวะนานี่ปะโหนานี่ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยดิ ตัวเหี้ยดินานี่หมื่นห้า ดาบห้าสิบกูได้หมื่นห้าโอ้แต่อีกดาบหนึ่งกูได้หกหมื่น กูได้ซีดานพลังเยอะกว่าเยอะ โอ้โหจะรั่วครับทุกคน ไม่เป็นไรมาที่ icon เอื้ออาทรกันก่อน จับไปสองเลยเผื่อ icon วิ่ง เกิด icon วิ่งก็โอเคอะ ไม่วิ่ง <laughs> เดี๋ยวผมต้องคัดดาบนี้ด้วยนะ คัดการ์ดดาบไลห้าสิบเอาตัวบัคเข้ามานะครับ เออ ไปข้ามมาข้ามมาโอ้โรเมโลอ๋อโรเมโลร้อยหนึ่งเอง มาทุกคนเดี๋ยวผมมาเปิดที่ดาร์ฟไลฟ์ปีห้าสิบบวกแปดเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตคัดนักเตะสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตคัดนักเตะแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมคัดเรียบร้อยแล้วผมใส่แต่ตัวบั๊กมาเลยนะเพราะมันแพงจริงๆโกพวกนี้ผมไม่รู้ว่าแม่งจะแพงไหมนะครับแต่ว่าใส่มาเหอะเผื่อเอามาใช้ในอนาคตได้โอเค จัดไปขอ crack ผมอยากได้แบ็กไซด์ เอ พี ห้า crack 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 เครกแคกเคกแคกเครกแคกโอ้โหเยี่ยวิ่งมาเลยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนควยเอ้ย เอฟ พี แม่งเยอะ มาหาพ่อมึง โอ้โห เอฟ พี เก้าแพงก็จริงนะ แต่ไม่เอาได้ไหมเนี่ยไม่ใช่ผม เอฟ พี มันเก้าไง เอฟ พี มันเยอะมากทุกคนมันผมใช้งานไม่ได้แล้วแม่งก็ขายไม่ออกกระเบื้อง เอ้ย จะหลุดครับทุกคน ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยว เรามากันที่อันนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ สองใบเลย สองใบ icon ว่ะ ตัวอะไรอะรองเท้าเหลืองโซคาเตสตัวกากเลยครับทุกคน โซคาเตสตัวอย่างกากเดี๋ยวเราไปกันที่ เอ็ม โอ จี บวกเจ็ดแล้วกัน เอ็ม โอ จี บวกเจ็ดผมไม่แน่ใจว่าต้องคัดไหมคัดนิดนึงแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมขอคัดนักเตะแป๊บหนึ่งทุกคนโอเคทุกคน บวกเจ็ดดาฟสามสิบคือเอาจริงอ่ะเราต้องยอมรับก่อนนะว่าถ้าเกิดได้มาก็น่าจะขายไม่ออก บวกเจ็ดได้มาผมมองว่ายังไงก็ขายไม่ออก เอ็ม โอ จี อ่ะคืออันนี้เป็นสิ่งที่ผมสับสนอยู่เป็นสิ่งที่โดอ้วนสับสนอยู่นะว่าทำไมเขาไม่แจกบวกแปดให้เรา นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ ไม่เป็นไรครับ ไป แฟรงค์ลัมพาร์ดมาแล้วกัน เออ เบอร์ยี่สิบตัวเฮี้ยแน่นอน เอเดนอาซาเหรอครับ เอเดนอาซาบุกเจ็ดแปดหมื่นสามได้ปะวะ มันจะขายได้ไหม ถ้าเกิดขายได้นี่ถือว่าคุ้มนะ แต่ถ้าเกิดขายไม่ได้ก็เกลือจ้างดึง <laughs> จ้างดึง นะครับแปดหมื่นล้านก็คือเอาจริงอะถ้าเกิดผมนับแค่มูลค่านักเตะที่ผมได้อะผมว่า เจ็ดพัน บาทผมได้คุ้มแล้วนะ <laughs> ผมได้แบบเกือบ สองแสนล้านแล้วอะรวมเงิน เอ็ม รวมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขายออกไม่ออกนี่แม่งว่ากันอีกทีนึง นะครับขายออกไม่ออกแม่งว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเปิดที่บวกแปดแล้วกัน เหลือไม่กี่ใบแล้วทุกคนครับก็ทุกคนครับ ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอยากได้ ไอ ดี เอ็ม ล้วนฟรีๆผมมีแจกเรื่อยๆนะอย่างที่ผมเคยพูดกดติดตามกันไว้ครับกดติดตามใครเข้ามาแล้วไม่เคยกดติดตามกดติดตามครับเดี๋ยวมีสุ่มแจก ไอ ดี นะครับน้องชายก็คือว่าถ้าเกิดไม่กดติดตามแล้วเองสุ่มได้เนี่ยเองอดแดกนะต้องกดติดตามไว้เลยครับน้องชายไปครับทุกคน บวกแปดปีฮอตได้ไหม เออปีฮอต เฮ้ย ฝรั่งเศสคารีมอันนี้คุ้มผมว่าผมคุ้มละผมว่าผมได้คุ้มละสองหมื่น เอ็ม คารีมขายออกผมว่าผมว่าผมได้คุ้มแล้วนะ คือผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงนะกับ เจ็ดพัน นี้แต่ผมว่าเฮ้ยไม่แย่
ไปแล้ว
ต่อไปครับใบสุดท้ายแล้ว icon หนึ่งร้อยสิบ เฮ้ยผมว่าไม่แย่เลยนะ ผมผมว่าไม่แย่เลยนะเท่าที่ผมเปิดได้อะผมว่าเป็นการคุ้มที่สุดครั้งหนึ่งเท่าที่ผมเปิดละ โอเคทุกคน icon ร้อยสิบ ใบสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามนะครับทุกคนไปครับ
ขอบคุณมากนะพี่เดลผมไปเปิดเองคุ้มจัง
โอ้ยใครวะ คาร์ลอส แช่แช่ มึงมาอะไรตัวสุดท้ายวะเนี่ย มึงมาอะไรพังกันตัวสุดท้ายเนี่ย ถามจริง ก็ฮาซา ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ขายได้ไหม นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะขายได้ไหม ถ้าเกิดขายได้ก็ก็โอเคอ่ะผมตั้งต่ำไว้แล้วกัน นะครับเผื่อแม่งจะมีคนมาดึง อ่ะไปตั้งต่ำไปเลยเอาเงิน M ดีกว่าครับชั่วโมงนี้โอ้เทนไม่น่าจะขายออกซีดานโอ้โหเต็มตลาด ห้าหมื่น หกหมื่น M เบนเซม่ามีคนรับ นานี่ก็น่าจะเต็มตลาดอ๋อไม่มีไม่มีคนรับไม่มีคนขาย โอเคทุกคนครับก็ประมาณนี้เลยทั้งหมด นะครับก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจบครับฝากกดไลค์กดติดตามพี่ๆด้วยนะครับน้องชายขอบคุณมากครับทุกคน